ก็สวัสดีทุกคนครับ วันนี้เราอยู่กันกับเกม Hello Charlotte ใน part ที่ ห้า ครับ มาต่อกันจาก part ที่แล้ว ซึ่งอยู่ในโลกของเขาเรียกอะไรวะ Pythias ป่ะ ที่ตายไปหมดเลย ไม่รู้ว่าให้เราทำอะไรครับ Slaughter House หนึ่ง สอง เอ๊ บ้านเลื่อยนี่ให้เราหาอะไรวะ มีรูปภาพอะไรอยู่ไหม หนทางที่จะรู้ได้ถ้าหากเพื่อนบ้านของคุณถูกครอบงำโดยพระเจ้า หนึ่ง ยิงพวกเขาและดูว่าเกิดอะไรขึ้น ยิงพวกเขา What เลื่อย ให้เราทำอะไรอ่ะ ไม่เข้าใจเลยครับ ออกไปต่อได้นี่นะ นึกว่าเดินบนน้ำแดงไม่ได้ เข้าใจผิดเอง Slaughter House สาม เข้าไปดูสิ โอ้ ไม่มีใครในห้องนี้เลย นอกจากศพ ศพแน่เหรอ ก็แค่ศพอีกศพหนึ่ง แค่นั้นเองเหรอ จริงดิ เฮ้ย ติดอะไรอ่ะ เฮ้ย เดินไม่ได้ตรงนี้ เอาน่าจะบั๊กมากกว่านะ เอ ตาย สงสัยจังว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่ ไปต่อ โอ้โห เฮ้ย อะไร เดี๋ยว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  อะไรวะ บางที เธออาจจะแค่หลับไปหรือเปล่านะ ไม่ใช่หลับมั้ง ศพที่กำลังเน่าเปื่อย เมื่อกี้คืออะไรอ่ะ เมื่อกี้มันโผล่มาแบบเยอะมาก หลังที่หกเหรอ เนี่ย เฮ้ย เอ้า เอ้า โดนประหาร ได้เหรอ เฮ้ เมื่อกี้ เอ้า แล้วโหลดผิด save ด้วย เดี๋ยว กลายเป็นโหลด save ที่ฟีลิกตายเฉยเลย เราต้องไปโหลดไฟล์หก save แยกไฟล์เยอะก็งงเนาะบางที แต่ว่านั่นแหละครับ จะได้เล่นหลายๆ route โอเค เอาใหม่ งงเลย อยู่ๆโดนประหาร เราต้องวิ่งฝ่าไปเลยป่ะผมว่า ไป เฮ้ย ได้อยู่ อ่า ไม่ตายละ แปดสามเจ็ดห้าสองเก้า แปดสามเจ็ดห้าสองเก้า ได้รับโน้ต ศพอีกอันหนึ่งที่เน่าเปื่อย ตาย วิ่งฝ่าไป ชาลอต เอ้ย เอา ออกไม่ได้อ่ะ แปดสามเจ็ดห้าสองเก้า อ๋อ เอ้ย แต่เราก็รู้รหัสแล้วนะ เอาแล้วก็โหลด save ผิดอีกรอบเลย โคตรวน loop ผมขอโทษ ผมต้องทำไง ผมต้อง save ใหม่บ้าง มันจะได้ไม่โหลดทับผิด เหมือนมันเอาไฟล์ที่ผม save ไว้อันล่าสุดอะ ก็คือไฟล์เมื่อกี้ อ่ะ save แม่งงี้แหละ อืม แปดสามเจ็ดห้าสองเก้า ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ รหัสน่าจะใช้ได้ นี่ไง ประตูไม่เปิด อ้าว แล้วต้องใช้รหัสป่ะ เอ้า เอ้า เอาแล้วเราเอารหัสมาทำไมอะ บ้านไหนที่ต้องใช้รหัส นี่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  ประตูแดง เอ๊ะ รหัสมีสี่ตัว บ้านะ ห้า ประตูยังปิดอยู่ มันมีสี่ตัวอักษรนะแต่รหัสที่เราได้มามันเกินไปต่อได้ไหม ได้อีกเหรอ เฮ้ อันนี้อะไรเนี่ย เลขเก้า เฮ้ เป็นรหัสเหรอ เก้า สอง อ้าว รู้ละ หนึ่ง ก็คือสี่ สอง ก็คือ เก้า อันนี้คือ สี่เก้าหนึ่ง ใช่ไหม อ่า สี่ เก้า สี่เก้าตืดหนึ่ง สี่เก้าตืดหนึ่ง ท่องไว้ ท่องไว้ สี่เก้าตืดหนึ่ง มันมีสามอยู่ในในนี้ครับ สี่เก้าตืดหนึ่ง สี่เก้าตืดหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะ อ่า แปด สี่เก้า แปดหนึ่ง น่าจะเป็นรหัสที่เปิดได้ อ่า การแก้ปริศนาอย่างรวดเร็ว ประตูไม่เปิด เอาผิดบ้าน สี่เก้าแปดหนึ่ง ไป ลองดู สี่ เก้า แปดหนึ่ง เพราะว่าหน้าบ้านมันมีเขียนเลขหนึ่งสองสามสี่ไว้ครับ ผมว่าน่าจะใช่นะ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิด นี่ไง หน้ากากเต็มเลยฮะ มันเหมือนหน้ากากที่มีสองตาเหมือนกับคนที่มาบอกข้อมูลกับเราเลย ได้รับหน้ากากสองอัน อ๋อ ฉันดูเป็นไงบ้างล่ะ น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย อ๋อ แล้วเราก็จะเข้าบ้านนั้นได้ป่ะ แล้วก็จะไม่โดนฆ่าผมว่า น่าจะไม่โดนลุมประหาร ใช่แน่ๆ อันน่า save save ก่อน ได้หน้ากากมาแล้ว จะว่าไปคนที่มาบอกให้ชาลอตฆ่าคนนั้นอาจจะเป็นเซตก็ได้นะ หมายถึงตัวละครที่เราเล่นนะครับ อาจจะรู้วิธี แล้วก็มาบอกชาลอต อันแน่ ไม่ฆ่าเราแฮะ รอบนี้ ชิล เก็บกระดาษมา แปดสามเจ็ด ห้าสองเก้า ได้โน้ตมา จริงจำไปก็ได้นะ หวัดดีคุยได้ไหมอ่าไม่ทำอะไรแฮะ มาซะเยอะเลย แล้วเอาโน้ตมาทำไมอะ password เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแปด สามเจ็ด ห้า สองเก้า เรียบร้อย save ได้ไหมเนี่ย ไป save ก่อน อันน่า โอเคครับ ลุยต่อนะ รูปบ้านอะไรเนี่ย เช้าวันคริสต์มาส คุณจะมีความสุขมากขึ้นกับ shotgun shotgun ว่ะ ทุกคนเกิดมาเพื่อประหาร เฮ้ ครอบครัวทุกคนคือนักล่าพระเจ้า Television room ห้องทีวีฮะ ประตูล็อก เอา อันนี้ขอข้ามแล้วกันครับ แปลไม่ได้แปลกๆอ่ะ คำมันแปลกๆ เมื่อคุณนอนไม่หลับ คุณไม่ควรจะนับแกะ คุณควรจะฝากไว้กับใบเลื่อย เขาอ่อน อะไรคือใบเลื่อย โอ้ พระเจ้าเหรอเนี่ย มีตาที่สามใช่ด้วยไอ้คนที่ฆ่าไปมันเป็นเผ่าเดียวกับไอ้พวกนี้อ่ะ นี่สินะ ภาพวาดของโอราเคิลน่ะ เธอสวยงามมาก จากข้อมูลเนี่ยนะ รู้สึกว่าโอราเคิลเนี่ยจะไม่มีร่างกายแล้วก็ไม่มีเพศด้วย รูปที่เราเห็นตรงนี้น่าจะเป็นรูปภาพของนักบวชสาว ชาวไพเทียนคนหนึ่งนะ อ่า มีอะไรอีกไหม ไม่มีแล้วฮะ ไปต่อได้ด้วยว่าทางมันจะยาวไปไหนเนี่ย Fight for ต่อสู้เพื่อความเท่าเทียมป่ะ Equality อื้อหือมีให้ save ด้วยฮะ ต่อสู้เพื่อความเท่าเทียม เข้าไปต้องสู้กับใคร ฉันคิดว่าฉันได้ยินเสียงบางอย่างจากด้านหลังประตูนั่นนะ หวังว่าจะไม่ใช่ผู้ประหารนะ เอาล่ะตอนนี้ ตอนนี้พวกเราก็คือผู้ประหารไม่ใช่เหรอ จำได้ไหม เราใส่หน้ากากแล้วกลายเป็นพวกเดียวกับมันฮะ โอ้ บางทีเธออาจจะแค่หลับไปหรือเปล่า มีร่างหนึ่งของศพที่ถูกหั่นยังคงเคลื่อนไหวอยู่ ฮะ เธอยังมีชีวิตอยู่ โอ้ หน้าตาคุ้นๆฮะ เหมือนเคยเจอ อ่า สวัสดีที่รัก คุณคู่คุณผู้ประหาร คุณช่างตัวเล็กจริงๆ คุณมาที่นี่เพื่อทำลายล้างพวกเรา ไม่ให้เหลือแม้แต่คนเดียวใช่ไหมล่ะ ช่างโหดร้ายจริงๆ มาสิ แกว่งดาบของคุณสิ อย่าให้ฉันต้องรอมากกว่านี้เลย อืม ฉันขอโทษจริงๆนะ แต่ว่าพวกเราไม่ทำอะไรเธอหรอกนะ คุณไม่ทำเหรอ ได้ยังไงกัน ก็พวกเราไม่ใช่พวกมันตั้งแต่แรกแล้ว ฟีลิกซ์ถอดหน้ากากแบบง่ายๆเลยฮะ พวกเราถอดหน้ากากออกแล้ว เด็กสาวเปิดมือออก และเอื้อมมือมาที่หน้าของฉัน มีแค่สองตา งั้นเหรอ คุณคงจะเป็นนักเดินทางสินะ อ่ะอ่ะฉันมีอะไรบางอย่างแปลกไปเหรอ ฮ่า พวกเรากำลังพูดคุยกับโอราเคิลตัวจริงสินะ ผู้ที่สร้างจักรวาลทั้งหมดขึ้นมา ส่วนร่างกายนี้เนี่ย ก็คงเป็นร่างกายที่กำลังจะตายไป อ่ะอ่ะอ่ะเป็น เป็นเกียรติที่ได้พบเจอค่ะ อืม ท่าทางเธอจะเป็นเด็กดีนะ พวกเราเชื่อ เพราะว่าพวกเรารู้ดีและรู้จักครอบครัวของเธอ อ่า เด็กสาวไอและมีเลือดไหลออกมา เธอควรจะออกจากดินแดนนี้ซะ เพราะพวกเราไม่มีเวลามากนัก แล้ว แล้วจะเอาไงกับเด็กสาวคนนี้ล่ะ อ๋อ ตอนนี้เราคุยกับเทพโอราเคิลอยู่นะครับ ที่เหมือนกับว่า มาคุยผ่านร่างของเด็กสาวที่กำลังจะตาย ไม่สามารถช่วยเธอได้แล้ว แต่ว่าพวกเรา อย่างน้อยพวกเราก็หวังที่ที่จะอยู่ข้างๆเด็กคนนี้ ไปจนถึงจุดจบของเขา แต่ว่าที่นี่มีเพียงแค่ศพ เราควรไปแล้วนะ ชาลอต อ่ะ แล้ว เราจะได้เจอกันอีกไหม ถ้าหากเธอตามหา เธอก็จะได้พบ อ๋อโอเค ใส่หน้ากากด้วยสิ เฮ้ย ลืมใส่หน้ากากวะเนี่ย ถอดเฉย เดี๋ยวโดนกระทืบหรอก ถอดในนี้ด้วยนะ โอเค ฉันคิดว่าฉันได้ยิน เดี๋ยวเดี๋ยวบักบักบักอ้าว อ่า บักกันมา อ้าว <laughs> มีการบักจะเข้าไปอีกรอบเนี่ย ช่างมันแล้วกันนะ นี่เข้าได้ เราต้องไปไหนอะซ้ายสุดเหรอ เมื่อกี้ไปขวาอีกได้ป่าวะก็ไม่รู้ด้วยนะ อ่านทางนี้บ้าง กลายเป็นผู้ประหารในวันนี้ สัญลักษณ์ของผู้ล่าพระเจ้าถูกเรียกโดยพวกเรา รู้สึกถูกกดขี่เหรอ ชีวิตของเธอแหลกสลายเหรอ ไม่ได้ทำอะไรผิดเหรอ งั้นก็แก้แค้นสิ มาเป็นผู้ล่าพระเจ้ากับพวกเราในวันนี้ นี่มันลัทธิบางอย่างนี่เหมือนกับการปลุกระดมคน ให้มาแก้แค้นพระเจ้า อะไรงั้นใช่ไหม อืม อันนี้เข้าได้ไหมเนี่ย ตอนแรกมันล็อก เอาเข้าได้แล้วฮะ ห้องทีวี โอ้โอ เฮ้ย ออกมาฮอผ่านไปอีกด่านหนึ่งแล้วฮะ ห้องรอมาเซฟครับ ไม่คิดว่าจะผ่านจากโลกเมื่อกี้ได้ง่ายๆนะ แต่ผ่านแล้วก็โอเคแหละ สรุปว่าเป็นดาวที่กำลังจะพัง ยังไงก็ตามนะ ฉันรู้สึกเหมือนกับว่า นี่จะเป็น channel สุดท้ายเลยที่เราจะเข้าไป เอออาจจะไม่ไกลจากความเป็นจริงมากก็ได้นะ งั้นเหรอ งั้นเข้าไปกันเถอะ ฉันรู้สึกเหมือนกับว่า ฉันต้องขอโทษนะ ขอโทษอะไรอ่ะ ก็หลายๆอย่างนะ ที่หนีมา ที่ทำให้เธออยู่ในอันตราย แล้วก็ทำให้เธอมาอยู่ที่นี่ด้วย ฉันพบว่าอะไรก็ตามที่ฉันตามหาเนี่ย ฉันไม่รู้สึกพึงพอใจหรอกนะ ฉันก็ไม่ค่อยเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่ แล้วก็ยังคงไม่รู้ต่อไป ฉันคิดว่าคุณลุงก็คงยอมรับในความสำเร็จของฉัน ถ้าหากฉันเขียนเรื่องราวของโอราเคิลลงไป กับปรากฏการณ์ประหลาดๆนี่เนี่ย เกี่ยวกับโอราเคิลนี้ แล้วก็จักรวาลของเขา แล้วก็กลิ่นแห่งความตาย อาจจะสายไปแล้วมากกว่า ยี่สิบพันล้านปีก็ได้ เธออาจจะกำลังคิดว่าการผจญภัยครั้งนี้มันไร้ค่ามากแค่ไหน จะหัวเราะเยาะฉันก็ได้นะ เออผมไม่เข้าใจเนื้อเรื่องเกมนี้ครับ ดุเขาหรือว่ากอดเขา จะดุทำไมอะ กอดแม่งเลย ไม่เป็นไรนะ อย่าโทษตัวเองเลย ไม่ใช่ว่าทุกอย่างในชีวิตของเธอน่ะ จะไร้ความหมายซะหน่อย พวกเราน่ะตัวเล็กนิดเดียวเองใช่ไหม เหมือนกับหนอน หรือไม่ก็แมกกอตนี่แปลว่าอะไรวะ พวกนั้นแหละน่าจะเป็นปรสิตสักอย่างนะ ถ้าไม่ใช่ก็โทษทีครับ <laughs> กลายเป็นไปดูถูกแมกกอตหรือเปล่า ช่างมันเถอะครับ แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นเนี่ย เราก็ยังคงตัดสินว่าตัวเราน่ะสำคัญ และทำทุกสิ่งเพื่อตัวเองได้ นั่นไม่ใช่เหรอสิ่งที่น่าขำน่ะ อือหือ เป็นประโยคที่ ใช่ครับ ถ้าเทียบกับจักรวาลที่กว้างใหญ่มนุษย์เราก็เหมือนกับสิ่งเล็กสิ่งหนึ่งแต่ว่ามนุษย์เราคิดว่าตัวเองยิ่งใหญ่มาก นั่นแหละคือสิ่งที่น่าขำที่ชาลอตพูด ยังไงฉันก็ชอบนะ ที่ได้มามาผจญภัยกับเธอน่ะ สำหรับฉันแล้ว มันเหมือนกับการได้อยู่กับเพื่อนเลย คำพูดของเธอนั่นมันอะไรกันน่ะ อย่าพยายามพูดจาให้ดูฉลาดหน่อยเลย เธอมันก็แค่มนุษย์ชั้นต่ำ <laughs> แล้วไม่ใช่ว่าเราเป็นเพื่อนกันเหรอ อืม ถ้าเธอพูดอย่างนั้นแล้วก็ <coughs> งั้นรออะไรอยู่เรา รีบไปกันเถอะ โอ้โอ อะไรอ่ะ โอราเคิลนี่ เจอกันอีกแล้วฮะ เสียงปรบมือ เสียงปรบมือ ยินดีต้อนรับ ยินดีต้อนรับ แขกที่น่ารักของฉัน พวกเรากำลังรอเธออยู่เลย ตอนนี้ในที่สุด พวกเราก็จะได้คุยกันในที่สุดแล้ว เอาล่ะ เธอสนุกกับโชว์ที่ผ่านมาไหม หรือว่าเธอไม่ชอบมันกันแน่ อะ โชว์เหรอ แน่นอน ก็โลกทั้งหมดที่เธอได้ไปเยี่ยมเยียนมาไง พวกมันเคยเป็นหนึ่งในช่องที่มีอยู่มากมายมหาศาลไร้ขีดจำกัด เธอรู้ไหม ตอนนี้พวกมันก็กลายเป็นเพียงบันทึกประวัติศาสตร์ที่แสนรุ่งเรืองของพวกเขา อ่า ถ้าหากฉันจะขอถาม เกิดอะไรขึ้นกับโลกนี้ได้หรือเปล่า มีหลายสิ่งหลายอย่างมากมาย เมื่อนานมาแล้ว พวกเราเคยถูกเรียกว่าพระเจ้า ถึงแม้ว่าพวกเราจะไม่ใช่ก็ตาม แต่แล้วเด็กๆพวกนั้น ลูกๆของพวกเราเอง ก็หันคมมีดมาใส่พวกเรา พวกเราเคยมีมือมากกว่า หนึ่งพัน มือ ไม่เพียงแค่นั้น แต่พวกเขาก็ตัดมันออก และตอนนี้พวกเราก็ไร้พลัง พวกเราเคยเฝ้ามองโลกด้วยดวงตามากกว่าพันล้านดวง แต่พวกเขาก็ทำลายดวงตาของเราและควักมันออกมา ทุกๆอัน จนตอนนี้พวกเราไม่อาจมองเห็นอะไร พวกเราตาบอด พวกเราเคยเดินไปไหนมาไหน เดินโลดแล่นกระโดดโลดเต้น ไปได้ทั่วทั้งโลก พวกเราสร้างมันขึ้นมา ไม่เพียงแค่นั้น ตอนนี้พวกเราไม่อาจก้าวไปไหนได้อีกเลย แม้แต่ก้าวเดียว เพราะว่าขาของพวกเราถูกช่วงชิงไปแล้ว สิ่งที่พวกเราเคยสร้างสรรค์ขึ้น สิ่งที่พวกเราเคยรัก สุดท้ายแล้วพวกเขาก็ทำลายกันและกัน ด้วยมือของพวกเขาเอง และตอนนี้พวกเราโดดเดี่ยว ไม่เพียงแค่นั้น พวกเรายังคงให้อภัยกับบาปของพวกเขา และพวกเราขอให้อภัยเธอ เหมือนชาลอตรู้รู้อะไรสักอย่างนะครับ อย่างที่เธอเห็น จักรวาลที่พวกเราสร้างขึ้นมาได้ตายลงเรื่อยๆ และไม่เหลืออะไรอยู่อีกแล้ว สิ่งที่พวกเราทำได้ก็คือ ดื่มด่ำกับความทรงจำที่เคยมีในอดีต ไม่ว่าอย่างไงก็ตาม ไม่ว่ามันจะบิดเบี้ยวไปแค่ไหนก็ตาม อีกไม่นาน พวกเราจะแยกออกจากกัน ยังไงก็ตาม ความปรารถนาของดินแดนนี้ และสิ่งนั้นยังคงก้าวต่อไป เฮ้ นั่นน่าจะเป็นปัญหานะ สงสัยเราต้องกลับมาในเช้าวันพรุ่งนี้แล้วใช่ไหม ก็มันยังมีทางอยู่เสมอ ลูกมนุษย์เอ๋ย เธออยากจะลองดูไหมล่ะ ปฏิเสธทำไมอะ ลองดิ Input error what ไม่ได้เหรอ งั้นต้องทำยังไงล่ะ วางมือของเธอลงที่จอสิ แน่ใจเหรอกับเรื่องนั้นน่ะ ยังไงเราก็ถอยไม่ได้แล้วนี่นา ไม่ได้ยินที่ท่านโอราเคิลพูดเหรอ ยังไงก็ไม่ฟังใช่ไหมล่ะ <laughs> ยังไงถึงฉันจะไม่อยากสร้างปัญหาให้ใคร ในท้ายที่สุดแล้ว ฉันมันก็เป็นตัวปัญหานี่นาใช่ไหม ฉันวางมือของฉันลงไปที่สกรีนที่หน้าจอ โอ้ The Oracle ไม่สิ พระเจ้าของโลกนี้ เขาวางฝ่ามือมาประกบกับฝ่ามือของฉัน ผ่านอีกฝั่งหนึ่งของหน้าจอ สิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนั้น มีเพียงแค่สิ่งที่แปลกประหลาดที่ฉันจดจำได้ ฉันยอมรับพระเจ้าในหัวใจของฉัน และพวกเราก็เดินจูงมือกลับบ้านด้วยกัน ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันเป็น กลายเป็นตัวเธอ และทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอเป็น ก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของตัวฉัน พวกเราอยู่ด้วยกัน พวกเรากล่าวคำอำลา ราตรีสวัสดิ์ต่อโลกที่กำลังตายลงไป ชีวิตทั้งหมด ดวงดาวทั้งหมด ดาวเคราะห์ ดาวฤกษ์ หลุมดำ หรือแม้กระทั่งอะตอมเล็กๆ ที่กำลังพบถึงจุดจบในท้ายที่สุด ทีละสิ่งทีละสิ่ง และ channel ก็ถูกปิดลง เอ๊ะ แล้วไงอะ ทีวีดับไปฮะ อย่าบอกว่าจบอย่างนี้นะเว้ย ตูยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย ท่านโอราเคิลน่ะ ใช้ร่างกายของฉัน เป็นภาชนะ และใช้พลังของเธอที่ยังหลงเหลืออยู่น่ะ ส่งเรากลับมาบ้าน ต้องขอบคุณเรื่องนั้นนะ ที่ทำให้เรารอดกลับมาได้อย่างปลอดภัยเนี่ย ขณะที่พวกเราไปผจญภัยกันน่ะ เรื่องราวในโลกเป็นจริงของพวกเรา ไม่ผ่านไปเลยแม้แต่วินาทีเดียว อืม เรื่องมันเป็นอย่างนี้เองเหรอที่รัก สำหรับคนที่ได้พบกับท่านโอราเคิลแล้ว ถึงแม้ว่าท่านจะจากไปแล้วเนี่ย แต่ก็เป็นเรื่องที่โชคดีมากเลยนะ ที่เธอได้พบกับท่านน่ะ อืม ใครจะไปรู้ล่ะ แล้วคุณจะใส่หน้ากากน่ากลัวน่ากลัวแบบนั้นไปถึงเมื่อไหร่เนี่ย จะใส่ตลอดเลยเหรอตอนที่เจอฉันเนี่ย ยังไงฉันก็รู้ว่าคุณใช้ร่างกายของคุณพ่อในการมาพูดพูดคุยกับฉันนะ เออแบบนี้น่าจะง่ายกว่านะ ที่รัก ฉันคิดว่ามันคงจะไม่เหมาะสมเท่าไหร่ ที่จะใช้ร่างกายของคนที่เธอรู้จักในการเป็นพาหะ ในการมาพูดคุยกับเธอนะ แต่ถ้าหากเธอยืนยันอย่างนั้นล่ะก็ The Umbrella Man ถอดหน้ากากออก หน้าตาพ่อชาลอตเป็นเงี้ยเหรอ ดีขึ้นไหมตอนนี้ อืม ดีขึ้นมากเลย ดวงตาของคุณสีสวยมากนะ ใช่ไหม คุณ Umbrella Man หืม แล้วคุณรู้หรือเปล่าว่าเกิดอะไรขึ้นกับคนที่เจอฉันในโลกทีวีน่ะ แล้วทำไมเธอถึงแน่ใจล่ะว่ามีคนอยู่ที่นั่นด้วย เออ นั่นก็เพราะว่า ฉันถูกผูกมัดไว้กับบาป บาปอันหนึ่งที่ฉันจินตนาการไม่ได้เลยล่ะ ยังไงก็เถอะนะ ฉันรู้สึกแปลกๆที่ฉันสามารถจำมันได้ ความกังวลของเธอไม่เคยทำให้ฉันเบื่อเลย แน่นอนพวกเราแก้ไข source code ของเธอ และอีกสักพักเราจะกลับมา งงมากเลยครับ คำพูดแม่งแต่ละอย่างแปลยากด้วย อาจจะแปลไม่ตรงบ้างในในช่วงนี้นะครับ ขอโทษด้วย ในช่วงบทพูดเฉพาะตรงนี้นะ ฉันบอกความจริงกับเธอไม่ได้ใช่ไหม คุณพูดเหมือนกับเราเล่นวิดีโอเกมอยู่นั่นแหละ โลกมากมายก็คือ code base ที่รัก code base คืออะไรวะ อย่างที่เธอพูดนั่นแหละ แต่ว่าอย่างที่คุณพูดนั่นแหละ แต่ว่าทำไมคุณถึงทำอย่างนั้นล่ะ ความทรงจำพวกนั้นน่ะ ไม่จำเป็นต้องไปจดจำมันหรอกนะ พวกเราไม่อยากจะ fail ในการศึกษาโปรแกรมของเธอ มันยุ่งเหยิงมามากพอแล้ว กับการให้ Oracle น่ะเป็นส่วนหนึ่งของเธอ ฉันแน่ใจว่าคุณเซตเนี่ยคงจะหัวเสียมากเลยล่ะ ถ้าหากเธอสองคนไปไหนมาไหนรอบๆ แล้วก็สร้างความเสียหายโดยที่เขาไม่รู้เนี่ย หืม พวกเราทั้งคู่ไม่ทำอย่างนั้นหรอกนะ <coughs> ยังไงก็ตาม พวกเราแปลกใจมากเลยล่ะ ที่เธอสามารถเชื่อมต่อกับพระเจ้าได้ โดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องช่วยอ่าพยุงชีวิต หมายถึงพวกเครื่องช่วยหายใจอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เอ๊ะ เป็นไปได้ว่าเธออาจจะอ่อนแอเกินไป เกินกว่าที่จะทำทำความเสียหายต่อร่างกายของฉันนะนะ อืม แล้วตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างล่ะ อืม เธอยังคงหลับอยู่นะ ฉันหวังว่าเราจะได้คุยกันมากกว่านี้ ถึงแม้ว่าหลังจากที่ฉันเห็นความทรงจำของเธอแล้ว ฉันก็ยังคงไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเธอมากเท่าไหร่ และถึงแม้ว่าเราจะเล่นเกมนี้จบแล้วผมว่าเราก็ยังไม่เข้าใจอะไรเลยแน่ๆเลย แล้ว Oracle ล่ะ พวกเขาจริงๆแล้วพวกเขาคืออะไรกันแน่ ก็คงเปรียบเสมือนพวกเขาเป็นดวงดาวที่กำลังจะดับสลายไปนะนะ หลังจากดาวฤกษ์สูญเสียพลังงานไป ก็จะกลายเป็นดาวแคระสีขาว เธอก็ลองคิดดูสิ ว่าพระเจ้าสามารถสร้างชีวิตใหม่จากศูนย์ได้หรือเปล่า กำลังพูดอยู่กับฉันใช่ไหมเนี่ย <laughs> ดีมาก แต่ยังไงก็เป็นเรื่องที่ดีที่เธอได้เจอกับเพื่อนใหม่ใช่ไหม เอาล่ะตอนนี้ กินยาซะ แล้วก็นอนซะเถอะ ยังไงก็ขอบคุณสำหรับการใช้เวลากับฉันเป็นชั่วโมงเลยนะ คุณมิสเตอร์อัมเบล่า ราตรีสวัสดิ์ ชาลอตกินยา ทำไมผมแอบคิดว่าไอคุณมิสเตอร์อัมเบล่าเนี่ยเป็นหมอจิตแพทย์แล้ว ชาลอตเป็นโรคจิต และทั้งหมดก็คือจินตนาการของชาลอตที่เราเล่นมา อย่า อย่านะ ชาลอตได้รับยามา เป็นงั้นจริงดิ บ้าแล้ว ต้องไปเอายาก่อน ยาไหนอะ ฉันจะไปนอนแล้วนะ ถ้างั้น งั้นก็หลับฝันดีนะ เอ๊ะ ยาไหนอะ ไหนยา ต้องกินยาตรงนี้เลยเหรอ นี่เหรอ Abilify แล้วผมก็มาค้น Google ครับ Abilify คือยารักษาโรคจิต โรคอารมณ์สองขั้ว ยาโรคอารมณ์สองขั้ว มันคือ Abilify เดี๋ยวนะ งั้นเนื้อเรื่องทั้งหมดก็คือชาลอตหลอนเองเหรอ ไม่ได้มีอะไรเลย เชี่ยม บ้านจริงเป็นอย่างนี้ด้วย เดี๋ยว แล้วฟิลิกล่ะ ไปหาฟิลิกได้ไหม ประตูล็อก เฮ้ย ฟิลิก ที่นี่ห้องอะไรอะใต้หลังคา ฉันง่วงมากแล้ว ไปนอนกันเถอะเซต เซต เซตคือตู ตูคือคนเล่น สรุปเซตมีตัวตนจริงไหมเนี่ย จดหมาย ถึงชาลอตที่รัก ฉันจะกลับมาบ้านสายหน่อย อันนี้ตอนเริ่มเลยครับ จากคุณแม่ เฮ้ย บ้า เนื้อเรื่องคือหลอนเองเหรอ และที่เล่นไปหมดตีความแทบตายนี่คือแบบ นี่ไง สัตว์เลี้ยงเป็นแมว แม็กแคท แมวหนอนอ่ะ นอน สงสัยจัง ถ้าหากฉันเห็นปลาอวกาศในฝันของฉันแล้วก็ ราตรีสวัสดิ์ ชาลอต นี่คือเซตเหรอ ตัวละครเราจริงๆด้วย ราตรีสวัสดิ์ ฟิลิก เอ้า ราตรีสวัสดิ์ คุณมนุษย์ล่ม Umbrella Man และก็ Oracle นะ แล้วก็ราตรีสวัสดิ์ Guardian Angel ที่คอยเฝ้ามองฉันอยู่ Hello Charlotte episode หนึ่ง junk food พระเจ้า และ teddy bear จบ ขอบคุณที่เล่น หวังว่าจะสนุกกับเกมนี้ เจอกันใหม่ใน episode สอง คำตอบอยู่ที่นั่น จากไอเทรันน่าจะเป็นคนคุณคนสร้างนะครับ ถ้าอ่านชื่อผิดก็ขอโทษ แต่เขาคงฟังไม่รู้เรื่อง <laughs> sorry อ่าสรุปว่าเกมนี้คือ ผมไม่ค่อยเข้าใจในเรื่องเท่าไหร่ครับหลายๆอย่าง แต่ว่ามันคงตีความได้เยอะมาก และเกมนี้มี episode สองนะครับซึ่งนี่ครับ Hello Charlotte episode สอง ผมซื้อไว้แล้ว ซึ่งจะ cast ตอนไหนก็ขอดูอีกทีนะครับ เสียง Skype เข้า <laughs> ขอโทษ เปิด Skype ไว้ด้วยไง แคสเกม ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ ไว้เจอกันใหม่คราวหน้า กับเกม Hello Charlotte หลายอย่างคาใจ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเกมมันสื่อสื่อถึงอะไรนะครับ เพราะว่าประโยคบางจุดนี้อ่านก็ไม่เข้าใจ จะให้แปลออกมานี่ก็ยิ่งงงเลยอ่ะ อืม เกมนี้แม่งอินดี้เกินกว่าจะเข้าใจ แต่ว่าก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจดีเหมือนกันครับ เป็นเกมที่เปิดมาแบบงง และจบก็ยังงงอยู่ <laughs> ไม่เคยมีเกมไหนงงเท่านี้จริงๆ ชีวิตหนักมากอ่ะ ลาก่อย